สวัสดีครับกลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ในที่สุดครับรูเบน อามาริน confirm ครับต้องการที่อยากจะให้สโมสรนี่ปล่อยอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูนี่ออกจากทีมไปครับ หลังจากที่ทำผลงานช่วยเหลือทีมให้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ครับไม่ได้ช่วยให้ทีมดีขึ้นนะครับมีทำให้ทีมนี่ย่ำแย่ลงนับตั้งแต่ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับผู้รักษาประตูจอมสร้างคอนเทนต์ครับชาวแคเมรูนทำข้อผิดพลาดต่างๆนานามากมายนะครับก็จริงๆแล้วแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครนะครับที่ต้องการอยากจะให้สโมสรนี้เก็บทางด้านอังเดรโอนาน่าเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปครับ แล้วจะไปที่ไหนล่ะครับตามรายงานข่าวจากทางด้านเดอะซันนะครับระบุว่าอังเดรโอนาน่านี่น่าที่ได้ย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านซาอุดิอาระเบียก็อาจจะไปพร้อมๆกันกับทางด้านอเดอร์สันนะครับผู้รักษาประตูของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไปแพ็คคู่เลยนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ เพราะว่าดูแล้วลีกอื่นๆสโมสรอื่นๆนี่คงไม่มีใครครับที่พร้อมที่จะทุ่มทุนในการที่จะดึงตัวทางด้านอังเดรโอนาน่าไปอยู่ด้วยทีนี้ทั้งแมนยูทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็เตรียมที่จะปล่อยผู้รักษาประตู number one ของทั้งคู่ออกไปดีครับต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่ใช่ไหมครับ แล้วปรากฏว่าแหมก็ไปจ้องแบบ เหมือนกันด้วยนะนะครับคนแรกนี่ก็เป็นผู้รักษาประตูของทางด้านรอยัลแอนต์เวิร์ปนะครับคือทางด้านชองแลมเมนส์ครับและอีกคนนึงนี่ก็เป็นผู้รักษาประตูของลีลวัย ยี่สิบสาม ปีครับก็คือทางด้านลูคัสเชวาเรียครับแหมก็เรียกว่าทั้งสองสโมสรนี่จับตาดูสถานการณ์ของผู้รักษาประตูทั้งสองคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็เอาเป็นว่าตอนนี้รูเบน อามาริน confirm นะครับไฟเขียวแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องขายอังเดรโอนาน่าออกจากทีมครับโอ้ข่าวนี้ต้องบอกนะครับว่าชื่นใจมากๆเลยครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่รูเบน อามารินนี่ยังไงก็จะไม่ดึงกลับคืนสู่สโมสรครับถึงแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มการเล่นของเขานี่จะดีขึ้นมาเยอะมากๆนะครับก็คือมาคัส แรชฟอร์ดนั่นเอง รูเบน อามารินนี่ก็ตัดสินใจอนาคตของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าถ้าหากแอสตันวิลล่าไม่ซื้อขาดแมนยูก็ไม่เอาครับยังไงก็ไม่มีทางครับที่จะหวนคืนกลับมาอยู่กับสโมสร จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่วิลล่าทีมเดียวนะครับที่ ต้องการอยากได้ตัวมาคัส แรชฟอร์ดคือฟอร์มอย่างนี้แหมวิลล่าก็อยากจะเก็บเอาไว้นะนะครับบาร์เซโลนาก็ยังคงต้องการอยากได้ตัวเขาด้วยรวมถึงทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงที่ยังคงมีข่าวอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ วิลล่ามี option นะครับในการที่จะซื้อขาดครับแต่ว่าตอนแรกนี่บอกกันว่าอยู่ราวๆสี่สิบล้านปอนด์นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเดลี่สตาร์ออกมาระบุครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการที่อยากจะขายมาคัส แรชฟอร์ดออกจากทีมด้วยราคาค่าตัวหกสิบล้านปอนด์ขึ้นราคาไปแล้วนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้ดีเหลือเกินนะครับนับตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับทางด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยแหมแล้วก็เข้าขากันกับทางด้านมาโก เอเซนซิโอ เรียกว่าคนหนึ่งยิงคนหนึ่งจ่ายแบบแหมมองตาก็รู้ใจเลยครับคู่นั้นเนี่ย หลังจากที่ไปอยู่กับวิลล่านี่มาคาสแรชฟอร์ดก็ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด เก้า เกมนะครับ แล้วก็ทำไป สี่ แอสซิสต์แล้วก็พาแอสตันวิลล่านี่เข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับ สื่อเจ้าดังกล่าวยังมีการระบุต่อนะครับว่าหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการตัดสินใจอย่างนี้ก็น่าจะเป็นผลดีนะครับกับทั้งตัวนักเตะด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนักเตะดีก็ไม่ต้องคิดละเรื่องที่จะกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมองถึงอนาคตก้าวต่อไปครับ move on จากแมนยูแล้วก็แมนยูนี่ก็เตรียมที่จะนำเงินจำนวนนี้เนี่ยไปหาซื้อนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าคนใหม่นะครับแล้วตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็กำลังพยายามที่จะเอาทางด้านฮูโกอิกิเตเก้นักเตะของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยครับ มีการวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าสาเหตุที่มาคาสแรชฟอร์ดช่วงหลังสถานการณ์ใน สโมสรไม่ดีนะครับก็เพราะว่า เจอแรงกดดันนะครับทั้งจากในสโมสรทั้งจากแฟนบอลนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งพฤติกรรมของเขานะครับไม่เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับมาคาสแรชฟอร์ดก่อนหน้านั้นนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นนักเตะที่เรียกว่าอยู่ อยู่ในโอวาทเอาอย่างนั้นดีกว่าเลยครับแต่ว่าพอเริ่มดังขึ้นมาดีไกลว่าเป็นนักเตะที่ชอบเที่ยวครับเปลี่ยนคู่ควงเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็เลยทำให้แบบจบไปเลยนะครับพอเรื่องของนอกสนามเนี่ยมันเป็นแบบนั้นมันก็มีผลครับต่อฟอร์มการเล่นของเขาแล้วก็ทำให้มาคัสแรชฟอร์ดนี่ก็กลายเป็นอย่างนี้ที่เราเห็นนะครับแต่โอเคอะไปอยู่กับทางด้านแอสตันวิลล่ามันอาจจะไม่กดดันเหมือนอยู่กับแมนยูครับ freedom นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการอยากจะได้ครับ ก็ดีครับอย่างน้อยก็ฟอร์มการเล่นกลับมาดูดีขึ้นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะโก่งราคาขึ้นไปได้ครับหกสิบล้านปอนด์นะครับนั่นคือราคาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้ในเวลานี้จากการขายมาคัสแรชฟอร์ด เรื่องของศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีข่าวอย่างต่อเนื่องก็คือดูซานวาราโฮวิช ศูนย์หน้าของยูเวนตุสนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกก็ต้องการอยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้ด้วยครับแมนยูนี่ก็วางแผนคิดการใหญ่อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดูซานวาราโฮวิชวิกตอร์เยเกเรสนะครับวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับอิกิติเก้โอ้เต็มไปหมดครับ ตามรายงานข่าวจากทางด้าน Give Me Sport นะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านดูซานวาราโฮวิชด้วยคนนี้นี่เขารับค่าเหนื่อยอยู่กับยูเวนตุสอยู่ที่สัปดาห์ละ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ นักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีนี่นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกมยิงไป ห้าสิบห้า ประตู จริงๆแล้วฝั่งของทางด้านยูเวนตุสนี่ก็อยากจะให้ดูซานวลาโฮวิชเนี่ยมีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่ว่าจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงซึ่งดูซานปฏิเสธครับค่าเหนื่อยใหม่ที่ทางฝั่งยูเวนตุส ยื่นให้กับดูซานก็คืออยู่ที่สัปดาห์ละ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับโอ้โหก็หายไป หนึ่งแสน ปอนด์นะครับก็เลยทำให้ดูซานเนี่ย ไม่ต้องการครับที่จะอยู่กับทางฝั่งของยูเวนตุสต่อไปครับก็เลยพิจารณานะครับเรื่องของการย้ายทีม แสดงว่าถ้าหากดูซานเขาจะย้ายทีมเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะได้ค่าเหนื่อยอยู่ในระดับเดิมนะครับประมาณ สามแสน โอ้โหสูงมากๆเลยนะนะครับจะว่าไปแล้วสูงจนเกินไปอ่ะส่วนราคาค่าตัวนี่คาดว่าก็ไม่แพงนะครับไม่น่าจะเกินห้าสิบล้านปอนด์หรอกนะครับแต่ว่า ไอ้ค่าเหนื่อยเนี่ยโอ้โห ระดับ สามแสน ปอนด์นี่มองแล้วถึงแม้ว่าเคยก่อนหน้านี้เคยเชียร์นะว่าน่าจะไปเอาทางด้านดูซานเข้าสู่ทีมครับแต่ว่าถ้าหาก สามแสน ปอนด์นี่โอ้ผ่านดีกว่าครับไปหานักเตะคนอื่นดีกว่าแหมยิ่งอยู่ในช่วงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อยู่ในช่วงของการรัดเข็มขัดด้วยนะแถมตอนนี้ก็ชักกลัวๆนักเตะจากอิตาลีแล้วด้วยนะครับหลังจากที่เจอทั้งทางด้านฮอยลุนแล้วก็เซิร์กซี่เข้าไปกลัวว่าดูซานนี่แหมจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่าถึงแม้ว่าคือเชื่อมั่นนะว่าฝีเท้าของเขามันอยู่ระดับระดับ world class ล่ะแม้แต่ว่าถ้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เล่นในศึกกัลโช่ก็ได้ครับคือว่าถ้ามองตรงนี้นะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิกเตอร์โอซิมเพนไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์ยูเกเรสอาโจนาธานเดวิดด้วยเนี่ยมองแล้วพวกนั้นเนี่ยยังยังน่าจะดูดีกว่ากับถ้าเทียบกับดูซานในเวลานี้ครับ ด้านทอมมี่ลีนะครับโค้ชอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้ออกมาระบุว่า รูเบน อมรินนี่กำลังจะได้ทีมชุดใหญ่ครับแบบสมบูรณ์เร็วๆนี้ หลังจากที่ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของเบรกทีมชาตินะครับก็เลยทำให้รูเบน อมรินนี่มีเวลาที่จะเลือกมีเวลาที่จะวิเคราะห์นะครับรูปแบบของทีมนะครับสภาพนักเตะแต่ละคนและที่สำคัญนะครับคือตอนนี้รูเบน อมรินนี่ เริ่มที่จะให้ความไว้วางใจในตัวนักเตะเด็กๆให้โอกาสนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเฮเว่นอย่างเงี้ยนะครับ หรืออย่างทางด้านชิโดนะครับหรืออย่างทางด้านอามอสอย่างเงี้ยคือรูเบน อมรินกล้าที่จะให้โอกาสนักเตะเด็กๆครับขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่แล้วก็ทำผลงานได้ดีกว่านักเตะ senior หลายๆคนด้วยนะครับแล้วดูเหมือนว่ารูเบน อมรินนี่คือตอนนี้เริ่มที่จะเห็นแล้วนะครับว่าเออใครเนี่ย สมควรที่จะลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีพวกชุดใหญ่นะครับแล้วก็จะมี Academy เนี่ยผสมผสานกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ชุดที่แบบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตัวหลักๆหลายๆคนนี่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสอย่างเงี้ยครับหรืออย่างทางด้านคอบบี้ไมนัวแต่ข่าวดีก็คือว่าเราน่าที่จะได้เห็นทีมที่ดีที่สุดของทางด้านรูเบน อมารินหลังจากจบศึก International Break ครับ คงจะไม่มีการ rotation สลับสับเปลี่ยนอะไรมากมายเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือผลงานในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็ควรที่จะกระเตื้องขึ้นมามากกว่านี้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าเป้าหมายหลักที่จะเป็นยูโรป้าครับแหมแต่ว่าพรีเมียร์ลีกถ้าจบด้วยเลขสองหลักนี่แหมคงไม่ไหวอะนะครับอย่างน้อยก็กลับขึ้นไปอยู่ครึ่งบนของตารางก็ยังดีครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ